ราม จักรพรรดิเชงหยวนมองดูผู้ บทที่หนึ่ง เปิดใช้งานระบบลงชื่อเข้าใช้แล้ว ในราชวงศ์เซียนสวรรค์อาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นครองบัลลังก์และกลายเป็นจักรพรรดิ เป็นปีที่ สามร้อยห้าสิบหก เมื่อการสอบของจักรพรรดิถูกจัดขึ้นทั่วทั้งราชวงศ์ ในห้องโถงอันงดงามมีมังกรขดตัวยืนอยู่ทุกทิศทุกทาง มังกรทองเหมือนจริงโดยหันหัวขึ้นสู่ท้องฟ้า ราวกับว่าในวินาทีถัดไปพวกมันจะพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและคำราม จักรพรรดิเชงหยวนมองดูผู้คนในห้องโถงมงกุฎที่เขาสวมทำจากไข่มุกราตรีแห่ง การแจ้งเตือนที่ดังขึ้นในหูของเขาทำให้ลินแรนกลับสู่ความเป็นจริง ร่างดาบไร้รูปร่าง นี่คืออะไร ลำแสงสีทองเข้าสู่ช่องว่างระหว่างคิ้วของลินแรน ลินแรนรู้สึกว่าร่างกายของเขาสั่นราวกับว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเขา ทำให้เขารู้สึกแสบร้อน แรกๆก็ทนได้แต่ค่อยๆปวดรุนแรงขึ้นเหงื่อไหลออกมาที่หน้าผากของลินแรนและดูเหมือนว่าเขาจะเปียกโชกไปด้วยน้ำ แม้แต่ใบหน้าของเขาก็ซีดลงอย่างน่าสยดสยอง ราวกับว่าดาบจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังเคลื่อนไปมาผ่านร่างกายของเขา กระตุ้นเส้นประสาทและเซลล์ทั้งหมด มันทรมานยิ่งกว่าถูกทรมานจนตาย แม้แต่ภาชนะของเขาก็เต็มไปด้วยคมดาบ ในขณะนี้เขาเป็นเหมือนเรือลำเล็กในมหาสมุทรที่อยู่ภายใต้ความเมตตาของคลื่นทะเลที่ซัดเข้ามา ลินแรนนั่งไขว่ห้างเพื่อมุ่งความสนใจของเขา เขากัดฟันในขณะที่สติค่อยๆเลือนรางต่อหน้าเขาเงาดาบจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นและล้อมรอบเขา ระเบิด เสียงระเบิดเสียดหูก้องไปทั่วทิวเขา